สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกทุกท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามชมเป็นกำลังใจให้มาตลอดทุกคลิปนะคะ อาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็เราไม่ว่ากันนะคะ เข้าใจนะคะ การฟังข่าว ฟังคราวบางอย่างก็ชอบใจบางอย่างเราก็ไม่ชอบใจเราเนาะ อันนี้เราก็มาพูดเรื่องเห็ดสิบสี่บาทกันดีกว่าค่ะ เมื่อวานฟังเห็ดไลฟ์สดแล้ว รู้สึกรับไม่ได้เลยนะคะ ที่เขาพูดคำจาที่เขาดูหมิ่นเหยียดหยามผู้หญิงนะคะ คือรับไม่ได้จริงๆเขาก็เหยียดหยามคนอื่นนะคะ เขาพูดถึงคนที่โอนเงินมาให้ลุงพลสนับสนุน พูดเหมือนว่าคนพวกนั้นเขาโง่ คนพวกนั้น ไม่มีค่า เขาพูดเหมือนว่าคนพวกนั้นก็แค่เอ่อ Lady Butterfly ประมาณนั้น เข้าใจความหมายนะคะ คือตัวดิฉันก็ไม่อยากพูด ข้อความนั้นออกจากปาก เพราะเราก็ไม่อยากดูหมิ่นเหยียดหยามใคร แต่ในโลกความเป็นจริงนะคะ มนุษย์เราเนี่ย ไม่ว่าเขาจะประกอบอาชีพใคร อาชีพอะไร เขาก็มีศักดิ์ศรีมีคุณค่าในตัวเขานะคะ เขาไม่ได้ไปเช่าหรือไปเสียเวลาไปค้าขายบนศีรษะเห็ดนะคะ ต้องขอโทษจริงๆที่ใช้คำนี้คุณไม่ควรไปดูหมิ่นเหยียดหยามลูกผู้หญิงอย่างนั้นนะคะ เขาจะศรัทธาใครจะโอนเงินช่วยใครนั่นเรื่องของเขาเพราะว่าตังเขาใช่ไหม ไม่ใช่ตังคุณเลย เพราะฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์ไปเหยียดหยามเขาอย่างนั้นนะคะ เขาจะหาเงินจากอะไรเขาก็ไม่ได้ทำร้ายใครใช่ไหมคะ เขายินดีจะช่วยใครก็เรื่องของเขาอีก พูดจาแบบนี้ ก็ต้องเจอแม่เรนู กับ พี่หมื่นสักฉากดีไหมคะ จัดให้เห็ดค่ะ
มาเหยียบก็อัปมงคลเต็มแก่แล้วและยังจะมาทำเสน่ห์เร่กลใส่คนที่นี่เขาชิบหายกันไปอีก
มึงได้กินน้ำล้างตีนกูแน่ ถ้ามึงยังไม่หยุดเห่าหอนสร้างเรื่องปั้นน้ำเป็นตัวทำลายกู
หืม
หยุด เจ้าเป็นคนกำเริบ ไม่รู้จักกาลเทศะ วาจาพิกลพิการฟังไม่รู้ความ จิตใจหยาบกระด้างไม่มีเมตตาข้าทาสบริวาร ไม่เอาการเอางาน ขี้คร้านตัวเป็นขน
จัดให้พอหอมปากหอมคอนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ